สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนึ่งสองสามนิดา ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ Nidarat ค่ะ วันนี้นะคะช่องหนึ่งสาม Nidarat นะคะ จะมาเล่นเกมน้องเหมียวน้อยขายของ เป็นเกมที่น่ารักมากเลยค่ะทุกคน กดไลค์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ ใครไม่กดนี่ฉันจะแบบ จะรู้สึกแบบ มีกำลังใจในการทำคลิปต่อ <laughs> นะคะทุกคน
เธออาบน้ำแล้วใช่ไหม
ใช่ กดกันด้วยนะ ทุกคนรู้ไหม เกมนี้เป็นเกมที่น่ารักมาก ทุกคนสามารถเป็นแม่ค้าได้หลายแบบเลยอันนี้นะคะ เราเป็นแม่ค้าที่ กระปุกกระปิกน่ารักนะคะ แบบใช้ชีวิตชิลๆไปเกมนี้คือเล่นแบบชิลๆอ่ะทุกคน ชิลเวอร์ทุกคนอยากให้โหลดมากเลยนะ ตอนนี้เป็นสิ่งที่เยี่ยมไปเลยค่ะทุกคน หลายๆคนนั้นจะสามารถคอมเมนต์ได้นะคะ เมนต์มามีความคิดเห็นอะไรยังไงนะคะ โห นี่นะคะ แล้วก็เก็บเชอรี่หรือเบอร์รี่อะไรก็ไม่รู้นะคะไปก่อน <laughs> เก็บเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ยังจะต้องเก็บต่อไปอีกค่ะ ผลอะไรก็ไม่รู้เบอร์รี่หรือเชอรี่ นะคะ ต่อไปนะคะ แล้วก็เก็บให้เต็มไปเลยค่ะ ถ้าไม่เต็มเนี้ยคือแบบลูกค้าไปหมดเลยค่ะ อืม ฉันก็ยังไม่รู้แล้วความพยายามในการเก็บเบอร์รี่เชอรี่อะไรก็ไม่รู้ นะคะ ต่อไปนะคะก็ไปเก็บอ้อยนะคะ เรียงกันได้สวยงามงดงามงดงาม ทุกคนเห็นตังไหม เป็นแถวเลยอะ เดี๋ยวนะคะทุกคน ทุกคนเนี่ยชอบคลิปของเราไหมคะ สามารถแสดงความคิดเห็นได้เลย นี่พูดมาสามสี่รอบ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะทุกคน <sighs> ถ้าทุกคนชอบกดไลค์ ถ้าคุณทุกคนอยาก เห็นคลิปใหม่ๆอัปเดตกดกระดิ่ง ถ้าทุกคนนั้นอยาก กดติดตามก็กดติดตาม สำหรับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้เลยค่ะ สวัสดี